สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่านนะครับมาอยู่กับ Speed Drifters VOG สุดนะครับ ตอนนี้ เริ่ม โอเค วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูว่าในของแรงสปินโอ้ยไม่ใช่ดีแรงสปินมาได้ยังไงครับ อย่างเช่นว่าแรง Diamond นะครับ ผมใช้รถคันนี้แหละนะ อย่างเช่นทุกคนเห็นเลยนะครับ ว่าผมจะใช้ในของรถคัน ดีนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวนี้ แล้วก็ตามนี้เลย เอาลงแรงในของ Diamond นะครับ ว่าทุกคนนะครับว่า Diamond เนี่ยฝีมือตอนนี้อยู่ในระดับอะไรบ้างนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ผมอยู่ Diamond IV นะครับ7แต้มนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูนะครับว่า ว่าโหดหรือเปล่าครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นนะครับ มีรถ B ถาวรนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็มาเล่นกิจกรรมทำภารกิจนะครับรักของรางวัลหรือก็คือเอาThe Christmas นะครับตามนั้นแหละนะฮะแล้วก็ครบ 35 ก็รับไปเลยนะ ซึ่งผมได้รับไปแล้วนะครับในของรถคับบีถาวรแต่ในของรถคับเอถาวรนี่ก็ทำภารกิจเอานะครับ ก็ผมใกล้จะครบแล้วแหละนะฮะรถคับเอถาวรนะครับที่เขาแจกมาให้อ่ะเราไปลงแรงกันเลยดีกว่า ลงในของ Solo Racing นะฮะ จะเป็นรถคับดีและก็สาเรียงไรออน พับพระพับพัมไปลงในสนามกันเลย มาแล้วในสนามแรกนะครับ สนามแรกนี้เราก็จะเจอเรียกว่ารถสายคูปองนะครับ Night of Dart นะครับสายคูปองนะอันนี้สายฟรีนะครับสำหรับใครที่สายฟรีก็เล่นได้นะฮะไม่ใช่เล่นได้ดิก็สามารถได้รถคับเอถาวรแบบแรงๆได้นะครับ โอ้ยมีเลยมีคนใช้รถคับดีด้วยอ่ะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นในของรถ SPX นะฮะโอ้โหคิดจะมาสู้ รถคับดี มีสกินด้วยหรอครับ คิดไปไกลหรือเปล่ามา อันนี้ rank Diamond นะครับ rank Diamond นะฮะไปเล่นกันเลย จริงจังหน่อย จริงจังหน่อยครับ ซึ่งรถเราไม่แรงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีสมาธิในการเล่นเกม สักหน่อยนะฮะ ส่วนลงไลวิ่งเราต้องเปลี่ยนอะไรนิดๆน้อยๆนะครับ ไลวิ่งเราต้องเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่เราจะ เล่นให้รถเรา นำไปอยู่ที่1นะครับ ว้ายรถไม่แรงไปไม่ถึง โอ้คนนั้นก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนี่นา ใช้รถคับบีนะเนี่ย แสดงว่าเก่งเก่ง ดิสเก็บไนโตร ดิฟเก็บไนโตร ดิฟเก็บไนโตร โอ้ยพลาด จริงจังครับจริงจัง เอาเรื่องเอาเรื่อง <laughs> โอเค แสดงว่าแพ้นะครับในของรถ ครับ บีนะฮะโอ้โหมีการอวดด้วยสู้ฉันไม่ได้หรอกนะฮะอวดผมด้วยนะว่าชนะผมได้อะ แม่อุตส่าห์ต่อให้ตั้งเยอะนะฮะ ก็นี่ครับแรงไดมอนด์นะครับบวกมา8แต้มตามนี้เลยนะครับตอนนี้ก็มาเป็น15แต้มละ โอ้โหก็มาในของสนามที่เรียกว่าโอ้โห โอ้โหเลยครับสนามนี้จะเป็นสนามที่เรียกว่าไม่ค่อยมีทางโค้งนะครับก็คือสนามง่ายๆนะฮะ คือรถแรงอะฮะก็แซงได้แต่ว่าผมจะใช้ในของรถ B ไม่รู้ว่าในรอบนี้จะสามารถ อยู่ในของอันดับที่2ที่3ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกัน สนามนี้เป็นสนาม เพนกวินไอแลนด์นะฮะ อ้าวโอ้โหเปิดตัวก็ชนผมแล้วอ่ะ นิสัย ไม่ดีเลย เป็นรถครับ A อย่ามาแกล้งครับ D สิ ดิสน่ากลัวจัง โอ้ตีมาอยู่อันดับที่2ครับแฮปปี้เข้าไป แฮปปี้เข้าไป เล่นบูทเข้าไป แฮปปี้เข้าไป ถอยกลับ เล่นบูทไม่ติดก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ตีมาอยู่อันดับที่3ครับ ปักโอยแม่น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 เกิน <laughs> เก็บในโตยากฮะ โอ้ยตีมาอยู่อันดับ3ครับ นี่บอกแล้วว่า ไม่มีรถแรงๆครับไม่ค่อยอยากจะเล่นเลยพูดตรงๆ ฝีมือล้วนๆถึงแม้อยู่แรงสูงๆรถจะเกี่ยวด้วยก็เถอะแต่ว่า ก็ไม่ถึงขนาด นั้นนะ แซงครับแซงครับ A หรอครับครับ A หรอครับ พอดี สนามนี้มันทางตรงเอง ก็ไม่มีข้ออ้างใดๆครับอย่างน้อยก็ยังได้ที่3เป็นไง โหย ก็ยังได้อะครับ Diamond นั่นเนี่ยแรง Diamond นั่นเนี่ย และก็กลับมาอยู่ในของสนาม ที่เรียกว่าสนามนี้ในแรงไม่เคยเจอแล้วนะในของแรงโนวาขึ้นไปนะครับแต่ Diamond ก็ยังเจออยู่นะ แต่ตอนนี้เรามาดูสำหรับคู่แข่งขันก็ยังมีคนใช้ในของ รถ B และก็คัพ A รุ่นเก่าๆนะครับแล้วก็รถ B รุ่นเก่าๆมีรถคัพ A รุ่นใหม่ก็คือในของนายออสดัก คันเดียวนะครับแต่เรามาดูกัน ว่าเราก็โหดเหมือนกันนะครับ WCW เข้าไปเก็บในตรงนี้หนึ่ง เรียมบูทไป ไม่เป็นไรแซงมาอยู่แล้ว แฮปปี้เบรกเข้าไป แฮปปี้เบรกเข้าไป ดิฟแกเนโต ชุบ W C W W นั่น W C W W เป็นไง เราเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ใช้สัตว์เลี้ยงสิงโตตอนนี้มาใช้สัตว์เลี้ยงฟินิกซ์ อีกาครับอีกาโอ้ล้อเล่นไม่ใช่อีกา อินซีครับฟินิกซ์ เปลี่ยนไลวิ่งหน่อยครับเล็กๆน้อยๆครับ เป็นไงโอ้โห Diamond IV ใช้รถครับดีก็สามารถ ชนะได้นะครับทุกคน อย่างน้อยก็ยังได้ที่2เนาะ ที่2กับ ที่3อะไรประมาณนี้ครับก็ยังได้อยู่แต่ว่าที่1อาจจะยากหน่อยนะในของใช้รถครับดีนะครับแต่ถ้า ใครโหดกว่านี้อีกก็ทำได้นะที่1นะครับ เรียบร้อยครับ ก็ตามนี้เลยครับ Diamond แรงขึ้น ในรอบนี้อาจจะหนักหน่อยนะทุกคนรอบนี้เนื่องจากว่า เราเจอรถแต่ละคันนี้มันอะไรกันครับเนี่ย ถ้าผมชนะได้นี่แสดงว่าผมนี่โคตรใส่โปรครับใส่โปรเลยนะเนี่ย ก็จะมีของรถเอสตา และคันอื่นๆอีกนะครับมาใหม่เลย <laughs> รถแดงฉานดำปื๊ดเลย จะสู้เขียวสะดุดขาวหรอครับ ป้า แม่ เขาของช้าจังเลย10พี่นามแล้วนะน้องๆ10พี่มาแล้วครับน้องๆเขาคงจะช้าก็ อยู่ที่หลังซะ ลูกพี่ใหญ่เรากำลังมาแรง นี่ โอ้โห บอกแล้วนะครับว่า อย่าให้รถ ขับดีในตำนานมาลงแรงนะแล้วจะรู้สึกว่าตัวไอเว้ยตัวไอมาได้ยังไงวะตัวเองนี่จะเขินเลยครับ ว่าผมแพ้รถคันนี้ได้ยังไงอะครับทุกคน ก็เราประมาณนั้นเลยนะครับสนามนี้ง่ายๆนะโอ้โหนี่ว่าทุกคนเมื่อกี้มีรถครับเอถาวรระดับ top 1 top 2ในของเซิร์ชไทยก็ยังสู้ในของรถในตำนานที่เรียกว่าทอนโหลกในของเซิร์ชไทยไม่ได้อะครับทุกคน หุ้ยโหดจัด ว่าเร็วคำนี้ห้ามพลาดนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้นะก็ถือว่าไม่รู้จะพูดยังไงละครับอุ้ยพูดมากเกินไปเขาแซงแล้วเว้ย เว้ยไม่ได้เว้ยเว้ย เว้ยไม่ได้เว้ยเขาตามมาลุเว้ย เว้ยไม่ได้เว้ย เว้ยไม่ได้เว้ย เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ไปไปไป โอ้ คิดว่าแพ้แล้วเนี่ยอุตส่าห์เป็นคนขี้อวด เกิดโดนแซงแล้วไม่ล่ะ <laughs> เฮ้ย <laughs> ช่วงท้ายๆคือขี้โม้เกินพลาดเยอะเกินไปนะฮะ ตามนี้เลยทุกคนเห็นไหมบอกแล้วรถขับดีล้วนๆก็ขึ้นแรงได้นะครับ การลงแรงในของวันนี้ก็ราวๆประมาณนี้นะครับใช้รถขับดีพร้อมกับสัตว์เลี้ยงตัวเหยี่ยวหรือว่าอินทรีนะครับสามารถหาได้จากในร้านค้านะครับเพราะว่าในร้านค้า มันมีกิจกรรมในการขายอยู่แต่ว่าในปัจจุบันนี้ไม่รู้ว่ายังมีอยู่ไหมหรือว่าเขาเอาออกไปแล้วหรือเปล่านะครับในของตัวสัตว์เลี้ยงอินทรีนี้นะครับหรือจะใช้สัตว์เลี้ยงตัวอื่นก็ได้นะครับตัวอินทรีที่ผมใช้นี้มัน เขาเอาออกไปแล้วเนื่องจากว่าตอนนั้นมันมีขายฟรีนะครับก็เลยไม่ใช่มีขายฟรีดีขายเฉพาะใช้คูปองซื้อก็สามารถซื้อได้นะครับตัวสัตว์เลี้ยงนี้นะครับแล้วก็รถครับดี แต่ถ้าจะลงนะครับก็ฝีมือต้องอยู่ในระดับหนึ่งในของแรง Diamond เราถึงจะใช้รถครับดีแล้วก็สัตว์เลี้ยงได้นะครับและ การที่เราไม่มีรถโหดหรือว่ามีรถแค่ครับ B นะครับแล้วก็ ครับ A สายฟรีที่เขาแจกฝีมือไม่เท่าไหร่ถ้าเราจะลงแรงก็ขอให้เราลงช่วงประมาณ ช่วงกลางวันครับส่วนช่วงประมาณ1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ก็คือจะมีคนโหดๆระดับเทพๆเข้ามาเล่นกันส่วนช่วงเช้าๆประมาณนี้จะไม่ค่อยมีคนเก่งๆเท่าไหร่นะครับมีแต่มีน้อยนะครับโอเคเนาะก็วันนี้เพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากทุกคนนะครับคนละไลค์คนละ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอางงดีครับก็บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ